ล้างทำความสะอาดพื้นกระเบื้องผิวหยาบสีดำ พร้อมลงน้ำยากันซึมป้องกันพื้นผิวแบบคุณภาพ วันนี้เรามากันที่กรุงเทพกรีฑา ทำอะไรกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ ที่เห็นช่างกำลังทำความสะอาดพื้นกระเบื้องผิวหยาบสีดำ เมื่อพื้นกระเบื้องสะอาดดีแล้ว จะทำการลงน้ำยากันซึมแบบคุณภาพ เพื่อป้องกันพื้นผิวกระเบื้องจากการซึมของน้ำและคราบต่างๆ รับชมการลงน้ำยากันซึมไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากลงน้ำยากันซึมเรียบร้อยแล้ว จะต้องทิ้งพื้นที่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงจะใช้งานได้ตามปกติ รับชมผลงานหลังทำความสะอาดและลงน้ำยากันซึม ป้องกันพื้นผิวกระเบื้องผิวหยาบสีดำกันนะคะ